เอ้ยผักในสวนนี่ก็ปลูกขิงปลูกไอ้หังก็บ่คือแน่ มักพริกก็คือในอิน ผู้ยังมาจบกายกะขาแค่แค่ก็จึงเฮ็ดจึงปั่นเขาตุ้ย ว่าขอบคุณอะไรก็แซ่กับจังว่าหือ ถ้าตัวหยับแล้วก็ เอ้ยลูกตื่นแล้วแน่กงเขามันไหมแน่ พ่อโจเปลี่ยนหนุ่มสูแต่ลูกในเวงมาวะแน่เมื่อกี้เขาจำเฮาอ่ะมึงเตือนเมียมันในแม่วะแน่ มีก็อะไรก็พูด ไอ้ลูก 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 น่ากระเหลี่ยเท่ากันแน่ ไอ้ลูก
เอาค่ะแม่มือค่ะ
นี่กระไหลมาฮะเป็นสังกะแลมรัดแม่ก็ใหญ่ปวดไม่หมาเล็กคนบ่มหัวแล้ว
ก็หมาตัวเล็กเดี๋ยวจะวางกับโยมแม่
อย่าไปทิ้งขึ้นกับหุงข้าวไอ้
เอาค่ะเอาค่ะเอาค่ะกว่าค่ะ
ไอ้ลูกแม่สั่งนั่นสิล้างจ้า
งางเก็บเก็บของอยู่
เออใจกำคอกพานในห้องแม่กำน่ะ มันเฮ็ดพักกำ ข้าวกับส้มอุบล้อไข่ หวาน โอ้ย คือมาจากเมืองไทยเหรอเนี่ย เป็นห้องยังมันนะฮะดอกไม่ใช่ดอก อ๋อกุ้งเนี่ยฮะ ไอ้ลูกเจ๊กอะไร
ไปเลย
กี่ข้าวเจ้าแม่
กินต้องไหม
ไอ้ลูกมาไม่กี่ข้าวเจ้าแม่
กว่ากว่าลีวะ กว่าห้าจะลำอยู่
หามันเน็ตป่นกว่าไอ้ลูกมาไม่กี่ข้าวเจ้าแม่พักถึงหมดแล้วก้อย
พอดีหมดอ่ะ ดีกว่า กว่าดีวะกว่าที่ใจลำอยู่ พอทั้งห้องนั้นกำก็ไปตั้นบนกับอยู่
สิบมันเน็ตป่นกว่า ไอ้ลูก
เอาค่ะ เออแม่
เออไม่กี่ข้าวยาวะกำลังหวานแม่กำหน้า